โอ้ย คือสิเหงาเนาะ จนชาติผัวเด้เนาะ ช่วงโควิดนี่ก็ได้ จักนั่งเว้ากับเงาเจ้าของก็บ่จัก จักนั่งเว้ากับขี้กันคาก นั่งเว้ากับแมงง่องแง่งก็ไปจั่งซั้น โอ้ย จักสิเอาจั่งใดเนาะ ชีวิตเนาะ เนี่ยจั่งใดนี่ แต่จนชาติเนาะ จักสิเฮ็ดจั่งใดล่ะเนาะ คนเฮาน่ะเนาะ เข้าบ้านซะเฒ่าเอ้ย อย่าไปนั่งหม่องหั้นเฒ่า มันอันตรายเฒ่า อย่าไปคิดหยังหลายเฒ่าหำ ฮะ มาเข้าบ้านมา ลุกมาซะ มาเข้าบ้านเถาะ โอ้ย โอ้ อ๋อ ตกใจหมด นึกว่าสิพุงหลาว มาค่ะ โอ้ มา มา มาเข้าบ้านเนาะหำเนาะ โอ้ย มาอยู่ในอ้อมอกเมียเนาะ โอ้ย